โหคุณผู้ชมคือเยอะมากๆ นี่แพรถ่ายคลิปไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาไปอวดชาวแก๊งนี่ แล้วตอนนี้ค่ะ แพรก็นั่งอยู่กับพี่กิ๊กเจ้าของร้านสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องแพร
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าทำไมถึงเป็นร้าน Best Beef คะ
ถ้าย้อนกลับไปก็เรามีมาตั้งแต่ปี สองพันแปด นะคะน้องแพรเรียกว่าเป็นกระแสต้นๆในช่วงนั้นนะคะที่เอาเนื้อเข้ามาเป็นบุฟเฟ่ในราคาที่เอื้อมถึงได้
บุฟเฟ่ของเรานี่มีกี่เซตกี่อะไรอะคะ
บุฟเฟ่ของเรานะคะอยากทำให้มันง่ายๆก็เลยทุกราคาของเราเนี่ยอาหารจะได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า หรือ สามร้อยหกสิบเก้า ก็คือทานได้ทั้งหมด
สองร้อยเก้าสิบเก้า
ใช่ค่ะ สองร้อยเก้าสิบเก้า
คือ
ก็คือไม่มีเครื่องดื่มลูกค้าสามารถสั่งแยกได้แต่ถ้า สามร้อยหกสิบเก้า คือก็ได้เครื่องดื่มหลากหลายเลยแต่ว่าเราก็จะมีแยกในส่วนของเนื้ออาราคาร์ทถ้าลูกค้าอยากทานเพิ่มเติมแต่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บนโต๊ะก็คืออยู่ในไลน์บุฟเฟ่เราอยู่แล้วค่ะ
ตรงหน้าเราเนี่ยมีอะไรบ้างเอ่ยขอเริ่มจากเนื้อหมูก่อนเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะเนื้อหมูของเรานะคะเราก็คัดสรรแล้วว่าคนที่
ค่ะ
เป็นซัพพลายเออร์ให้เราเนี่ยเป็นที่รู้จักแล้วก็เรียกว่าวงการอาหารก็ใช้กันอะไรประมาณนี้ค่ะ
หมูสดไก่สดอนามัยเนี่ยก็คือใช้จากทาง ซี พี เลย
ใช่ค่ะพูดได้เลยว่าเราใช้จากทาง ซี พี
แล้วที่สำคัญเนี่ยทั้งหมูแล้วก็ไก่นะคะของทาง ซี พี เนี่ยเขาเลี้ยงด้วยอาหารที่เสริมโปรไบโอติก
ใช่ ส่วนของหมูนะคะแล้วก็มีเบคอนลิ้นหมูสันนอกนะคะแล้วก็หมูสามชั้นคุโรบุตะแล้วก็สันนอกนะคะ
ลูกค้าได้มากินหมูดำซีพีคุโรบุตะเนี่ยเขาจะแบบมีความติดใจเนาะ
ติดใจติดใจ
แล้วยิ่งแบบว่าพอนำมาย่างเนี่ยก็จะแบบว่าได้กลิ่นหอม
ใช่
พิเศษเนาะที่มันเป็นเอกลักษณ์ใช่ไหมคะแล้วก็
ใช่ค่ะ
มีความนุ่มกว่าหมูทั่วๆไป
ถูกต้องค่ะ
นี่
ในส่วนของเมนูซีฟู้ดถ้าร้านขายดีแล้วก็มีทุกมีตลอดไม่เคยตัดออกไปจากบุฟเฟ่ต์อยู่แล้วนะคะก็คือกุ้งขาว
เยอะมาก กุ้งขาว ซี พี Pacific นะคะจะมีความสดมากๆเนาะแล้วก็ตัวแน่นเลยแล้วก็นอกจากกุ้งนะคะเราก็มีโอ้โหเยอะแยะเลยอ่ะมีปลาหมึกมีปลาแซลมอนใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ หอยเชลล์หอยหวานปลาแซลมอน
หอยเชลล์หอยหวานหอยนางรมวัตถุดิบบางส่วนเนี่ยนำมาจากเกษตรกร
ใช่ค่ะอย่างพวกผักแล้วก็เนื้อวัวในเมื่อเรามีชื่อว่าบีฟแล้วเราก็เลยพยายามที่จะนำในส่วนเนื้อทั้งหมดของวัวเนี่ยค่ะมามาเป็นเมนูให้มันหลากหลายที่สุด
แล้วในส่วนของเนื้อพรีเมียมตรงนี้ล่ะคะที่ไม่รวมในบุฟเฟ่ต์
ค่ะเนื้อที่ไม่รวมในบุฟเฟ่ต์นะคะราคาเราก็พยายามปรับมาให้เข้าถึงผู้บริโภคเหมือนกันก็คืออยู่ในช่วงตั้งแต่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทสองร้อยเก้าสิบเก้าอะไรแบบนี้ลูกค้าเลือกได้ อันนี้ก็นำเข้าจากออสเตรเลียเหมือนกัน
เอาล่ะเรามาพูดกันถึงเรื่องเตาปิ้งย่างเนาะแล้วซึ่งเป็นเตาถ่านใช้เป็นเตาถ่านแล้วก็เป็นกระทะทองเหลือง
ใช้เป็นเตาถ่าน เตาถ่านเนี่ยมันอาจจะยุ่งยากในการควบคุมความร้อนของไฟใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น ถ้าคนนำเตามาส่ง ถ้าลูกค้าเป็นคนทานแบบเรื่อยๆค่ะ สามารถแจ้งได้ว่าลดถ่านหน่อย หรือว่าอยากได้แรงกว่านี้คือจัดให้ได้ค่ะ แต่ง่ายๆเลยพอเราวางกระทะแล้ว ลูกค้าลงเนยแล้วก็อยากจะให้ปิ้งเนื้อเลยทันที
แล้วในส่วนของน้ำจิ้มล่ะคะ
น้ำจิ้มนะคะ เราก็จะมีอยู่ด้วยกันสามแบบนะคะ ก็คือน้ำจิ้มเกาหลี แล้วก็น้ำจิ้มแจ่ว แล้วก็ซีฟู้ดค่ะ
แล้วที่แพรเห็นด้านนู้นค่ะด้านนู้นมีเป็นหม้อด้วยคืออะไรเอ่ย
ใช่ค่ะ หม้อน้ำซุปนะคะ ก็คือเป็นซุปจิ้มจุ่ม คล้ายๆแจ่วฮ้อนนะคะ นอกจากซุปจิ้มจุ่มแล้วนะคะ ตอนนี้ทางร้านก็มีในซุปตุ๋นกัญชาด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็ได้ประสานงานกับทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ในการนำเข้ามาขายในร้านอย่างถูกต้อง เพราะฉะนั้นลูกค้าก็มั่นใจได้ว่าใบกัญชาเนี่ยมันไม่ได้มีการออกฤทธิ์อะไรที่มันเป็นอันตรายต่อการทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะชามตรงนี้นะคะก็จะอยู่ในหมวดของทานเล่นนะคะ ซึ่งอันนี้เมนูขายดีแน่นอน ปีกไก่ทอดจาก ซี พี เหมือนกันนะคะ
ที่ร้าน Best Beef ของเราเนี่ยมีทั้งหมดกี่สาขาคะ
ตอนนี้มี ห้า สาขาแล้วนะคะ สาขาที่เรากำลังถ่ายทำกันอยู่ก็คือสาขาประชาชื่น เป็นสาขาที่ ห้า น้องใหม่นะคะ ฝากร้านนะคะ ก็สำหรับคนที่เคยเป็นลูกค้าเก่าของ Best Beef อยู่แล้ว ก็อยากให้อัปเดตเมนูต่างๆ ผ่าน Best Beef สุขุมวิทนะคะ เพจหลักของเราหรือว่า Best Beef Facebook Best Beef แต่ละสาขาได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ ไลน์ แอด Best Beef สุขุมวิทนะคะ สามารถติดตามข่าวสารโปรโมชั่นทางนั้นได้เลยค่ะ มี Delivery ด้วยค่ะนะคะ ก็จะมีเป็นในชุดของเซตหมูสุดคุ้ม เซตเนื้อสุดคุ้ม แล้วก็เซตรวมคือหมูเนื้อซีฟู้ดในราคาเพียง สามร้อยห้าสิบ ถึง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ
อ่าก็สามารถเข้าไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในเพจเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่กิ๊กมากๆเลยนี่เดี๋ยวเราตั้งเตานะแล้วเดี๋ยวเรา
ขอบคุณพี่แพรด้วยได้ค่ะ ค่ะ
ย่างเนื้อกันเลยดีกว่าแพรชิมในส่วนของสันคอหมูดำซีพีคุโรบุตะไปค่ะคือมันดีมากคือฟินมากๆเลยค่ะเพราะว่าทั้งหอมทั้งนุ่มนะแล้วก็จุยซี่มากๆเลยหอมนุ่มชุ่มฉ่ำค่ะ คุณผู้ชมคะกุ้งขาว ซี พี Pacific เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าเพราะความสดของเขานะคะทำให้ตัวเนื้อกุ้งเนี่ยให้ความหวานแบบธรรมชาติเลยค่ะ แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าทริคของการกินปิ้งย่างให้อร่อยเนี่ยคืออะไร ง่ายมากๆเลยค่ะเพียงแค่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะคะแล้วก็กดเบอร์โทรไปหาเพื่อนแล้วก็โทรเรียกชาวแก๊งมาเท่านี้ละค่ะก็จะอร่อยมากๆเลยชาวแก๊ง